ท่านพี่เทียมนะ เรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานสภาครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณท่านเสน่ห์นะครับที่ทำให้ผมได้เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของผมเอง ที่ เข้าใจผิดและสับสนกับคำว่าเลื่อน แต่มันก็เลื่อนจริงๆอะครับท่านประธาน
ครับ
จนวันนี้ยังไม่พิจารณาคดีผมสักที
แต่เข้าใจ
เพื่อแต่
เลื่อนก็ยังดีกว่า ล็อกดอนะ
โชคดีที่ผมไม่ไปเจอป้ายนั้นครับท่านประธานไม่งั้นดอผมล็อกแน่ ท่านวสันต์ได้พูดถึงว่า คนเราเดี๋ยวนี้ตั้งใจเรียนสูงๆโตไปจะได้ทำงานเป็นข้าราชการตำรวจพยาบาลทหารหมอ แต่ถ้าเราอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ โตไปเป็นหนี้อย่างเดียวครับ ไม่ได้เป็นหรอกครับตำรวจทหารหมอพยาบาลเป็นหนี้อย่างเดียว
นอกจากเป็นหนี้แล้วยังจะเป็นความดันอีกนะ
ครับ แต่ไอ้เรื่องแบบนี้ไอ้เรื่องของความขยันเนี่ยผมยอมรับนับถือคนจนที่สู้ชีวิตจริงๆนะครับผมรู้จักครอบครัวชาวนาอยู่ครอบครัวหนึ่งครับ คุณแม่เขาเนี่ยเป็นชาวนาสั่งสอนบอกกับลูกไว้ว่า โตไปเนี่ยถ้าอยากสบายเนี่ยก็โตไปทำงานเก็บเงินนะลูก ไอ้ลูกก็เชื่อครับท่านประธาน
ครับ
ก็ตั้งใจโตไปว่าตั้งใจจะโตไปทำงานเก็บเงิน โตไปไปเป็นแคชเชียร์ครับท่านประธาน
ได้เก็บเงินจริงๆ
ได้เก็บเงินก็ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดอะไรแม่ที่แม่สอนหรือเปล่า เท่านี้แหละครับท่านประธาน
โอ้ขอบคุณมากทำให้เราคิดได้หลายเรื่องเลยนะ
ขอบพระคุณครับ
และท่านสมชายยังไม่ได้พูดเลยนะครับตั้งแต่เราเปิดประชุมมาในคราวนี้นะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมฟัง ฝ่ายรัฐบาลแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่จะมาเป็นแนวทางที่จะแก้ปัญหาให้มัน พี่น้องของเราหลุดพ้นจากภาวะ ติดหนี้สินได้เลยครับ เจ้าหนี้ ลูกหนี้มีทั้งดีมีทั้งไม่ดี เจ้าหนี้ที่ดีเนี่ยอย่างอาบังเนี่ยอีนี้มาอยู่เมืองไทยธรรมชาติมาอยู่เมืองไทยรู้ว่าธรรมชาติคนไทยเนี่ยเพชรพลอยเนี่ยไม่ชอบ ชอบทองชอบเงินสด อีนี้เข้าทางอาบัง ปล่อยเงินกู้ท่านประธาน500 บาทไป600 บาทคืนมา เห็นไหมมีดอกนิดหน่อย
มันเป็นธรรมดีไหมครับ
วงเงินขยายขึ้นเรื่อยๆพออาบังใจดีหน่อย 5,000 บาทไป ย้ายบ้านหนีเลย
มันรอโอกาสนี้มานานแล้ว
นี่มันเป็นซะอย่างนี้แล้วใครจะไปกล้าให้กู้ แล้วบางคนเนี่ยลูกหนี้บางคนยืมไปแล้วเนี่ย ไม่ได้สำนึกบุญคุณอะไรเลย เจ้าหนี้ทวงฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เงินที่ยืมไปอะเมื่อไหร่ใช้ โอ้ไม่ต้องห่วงเพื่อน ใช้หมดตั้งแต่วันแรกแล้วเพื่อน ไม่ใช่ เมื่อไหร่มันจะคืน ก็เดี๋ยวมีก็คืนนะเพื่อน แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละวะ เงินยืมคนอื่นทำตัวสดชื่นเหมือนไม่มีอะไรอันนี้คืออันแรกข้อที่สองครับต้องมีเหตุผลต้องรอบคอบลูดปื๊ดลูดปื๊ดเนี่ยไม่ควรจะไป ฟุ่มเฟือยอะไรมากมายแบบนั้นและสุดท้ายหัวใจเศรษฐีอันนี้เป็นคาถาพระพุทธเจ้าใครได้คาถานี้ไปไม่เป็นหนี้แน่นอนข้อแรกหัวใจเศรษฐีครับอุอากาสะอุอุฏฐานสัมปทาขยันหา ขยันหาไม่ใช่ว่าหาเนี่ยขยันหาเนี่ยหาเงินหาทอง ไม่ต้องไปขยันทางลัดบางคนนี่ชอบเล่นการพนันชอบเล่นหวยท่านประธานครับนี่เรื่องจริง คุณแม่โทรไปหาลูกสาวในวันที่หวยออกวันที่16แม่โทรไปลูกขา ได้กลับไหมลูก ลูกก็ทำงานอยู่ ก็นึกว่าแม่คิดถึงลูกก็บอกว่าไม่ได้กลับแม่พอดีทำงานต่อเนื่องอ๋อเหรอลูกไม่ได้กลับเหรอ แม่เองก็ไม่ได้กลับถ้าแม่กลับแล้วถูกรางวัลใหญ่ไปแล้ว
โอ้ถ้าแม่กลับก็ถูกรางวัลไปแล้ว
ใช่ อานะอูอากาสาอาอารักขาสัมปทาขยันเก็บครับ ทำมาหากินแล้วต้องขยันเก็บ ลูกน้อง ไปหาเจ้านายไปหาหัวหน้าหัวหน้าครับขอยืมสัก 5,000 เฮ้ยสมภาค คุณก็ทำมาหลายปีทำงานมาหลายปีดีดักแล้ว คุณเอาเงินเก็บไปไว้ไหนหมด สมภาคบอกผมเก็บไว้ในความทรงจำครับหัวหน้าครับ
น่าจะจำได้เยอะเลยนะ
คือไอ้ที่เป็นแบงก์จริงๆใช้ได้เนี่ยมันไม่มีเลย คาถาที่3คือกะกัลยาณมิตรตานะฮะก็คือการมีกัลยาณมิตรที่ดีนั่นแหละครับท่านประธานที่เคารพครับสุดท้าย สมาชีวิตาใช้ชีวิตให้สมฐานะอย่าไปติดหรู นะครับบางคนนี่ชีวิตนี่ท่านประธานครับถ้าวัดกันด้วยเงินนะเราไม่มีแต่ถ้าวัดกันด้วยหนี้เราที่หนึ่ง มันขึ้นอันดับหนึ่งเลยในการติดหนี้ บางคนเนี่ยแผงน้ำแข็งใสเนี่ย30 บาท40 บาทกินไม่ได้ กินแล้วผื่นขึ้น ต้องไปกินอะไรต้องไปกินไอซ์เชสนัทมงบังลาเต้ แก้วละ180 บาท180 บาทนี่ สั่งแบบอาหาร ได้ตั้งหลายมื้อ
แต่ก็ดีกว่าผื่นขึ้นนะ
สิ่งเหล่านี้ท่านประธานครับเมื่อไหร่ ที่คนเรา รู้จักตัวเองควบคุมตัวเองให้ได้ นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้อย่างจริงจังรัฐบาลต้องส่งเสริมเมื่อนั้นแหละครับคนไทยทุกคนจะเข้มแข็งแข็งแรงไม่เป็นหนี้ใครเลยขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับท่านสมชายครับ อ้าง สุภาษิตคำสอนของพระพุทธองค์ได้ดุเดือดมากเลยนะครับ ไม่นึกว่าพระพุทธเจ้าจะสอนได้คึกคักขนาดนี้นะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมจะ พูดก่อนนะ เรียนเชิญครับ
ทุกอย่างในการที่เป็นเรื่องของหนี้สินต่างๆเราเกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ หนทางนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้หาวิธีการ ให้เกิดเป็นไก่ต้องชนเป็นคนต้องสู้โดยนำไก่มาครับเพื่อการประนอมหนี้ที่เราเรียกกันว่าไก่เกลี่ยครับท่านประธานครับ
มัน จะ พูดจาเปลืองไฟหรือเปล่าครับขอบคุณมากครับ
ครับผมท่านประธานครับ
สรุปได้ว่าได้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับผม
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงมูเตลู
สำหรับผมนะครับมองว่าเรื่องนี้มันจำเป็นต้องไปแก้กฎหมายนะครับท่าน
กฎหมายอะไรนะครับ
กฎหมายบางฉบับครับที่มันเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าเราแก้แค่การพักหนี้ใช่ไหมครับท่านประธาน
ครับ ใช่ครับ
ผมเห็นสมควรว่าเราจะต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมคนเป็นหนี้นะครับท่านประธาน
โอ้เรานิรโทษกรรมเรื่องอื่นมาแล้ว
ใช่ครับเรื่องนี้เราก็จำเป็นและก็เร่งด่วนนะครับเพราะว่า ถ้าเราผ่านกฎหมายฉบับนี้ในสภาได้ผมว่าคนเป็นหนี้ก็จะหายไปจากประเทศจากสารระบบของเรานะครับ
แล้วเจ้าหนี้จะทำยังไงครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวไปคุยไปเคลียร์เองครับ
เราแก้ทีละเรื่อง
ใช่ครับแก้ทีละเปาะไปก่อนครับ
เราแก้ลูกหนี้ให้มันจบไปก่อน
ใช่ครับท่าน
ส่วนเจ้าหนี้มีปัญหาค่อยมาแก้อีกทีหนึ่ง
ต้องขอความร่วมมือนะครับถ้าสภาเราผ่านกฎหมายช่วยกันยกมือครับคนละเสียงแค่นั้นแหละครับไม่ได้ขออะไรมากนะครับเรื่องนี้ก็จะผ่านไปด้วยดีครับขอบพระคุณครับ
โอ้โหเป็นทางออกที่เฉลียวฉลาดมาก อันนี้มาถึงช่วงสรุปของรัฐบาลแล้วนะครับเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมปีเจริญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาเนี้ย เป็นอยู่กับคนสองกลุ่ม คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ฝากกระทรวงมูเตลูช่วยไปคิดป้ายคาถา สองป้าย ป้ายหนึ่งไปติดไว้บ้านเจ้าหนี้ ป้ายหนึ่งไปติดไว้บ้านลูกหนี้ บ้านเจ้าหนี้ให้ติดไว้ว่ากุกุนาชัยกุนามาคืนากระเทียมนา
อันนี้ต้องแปลหรือเปล่าครับ
เป็นคาถาครับท่านประธาน
คาถาน่ากลัวมากนะ
เอาไปติดไว้หน้าบ้านลูกหนี้เห็นจะได้รู้ว่าจะเจอชะตากรรมอะไรถ้าอยากจะกู้ก็ต้องสำนึกรู้ไว้ด้วยว่า เขายืมเขาก็ต้องคืนเขา ส่วนบ้านลูกหนี้ ให้ไปติดไว้หน้าบ้านลูกหนี้เป็นคาถาขลังพอสมควรนะฮะมามีตังเขายืมตัง แบ่งกูมั่งมึงมีตัง เข้าใจไหมฮะ แปลได้ใจความว่ามึงมีตัง ขอยืมตังมั่ง แบ่งกูมั่งเพราะมึงมีตังเงี้ย เอาไปติดไว้หน้าบ้านไปคิดต่อไปคิดต่อ แต่ท่านทั้งหลายโดยบทสรุปแล้วเนี่ยผมอยากจะฝากข้อคิดไว้ตรงนี้ยังไงเสียเราคนไทยด้วยกันไม่ว่าคนไทยภาคไหนฐานะอย่างไรร่ำรวยยากจนอย่างไรเสียเราก็ต้องพึ่งพา มันเป็นทฤษฎีพึ่งพาง่ายๆฮะ จนอาศัยรวยรวยก็ต้องอาศัยจนเพราะสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ ได้ผลิดอกออกผลเพราะต้นแกร่ง ต้นแข็งแรงแกร่งมากเพราะรากหยั่ง ต่างพึ่งพาหากินเพราะดินยัง ใช่หนึ่งอย่างจะอยู่ได้ไม่เกื้อกูลด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณครับ ท่านพนมปีเจริญครับนะ ครับ
ท่านประธานผมนิดเดียวผมนิดเดียวฮะเพราะว่า
ท่านสมชายมีเวลาอยู่ครับ ครับ
กระทรวงมูเตลูเนี่ยเข้ามามีบทบาทมาก แต่ที่ผมเศร้าใจที่สุดคือกระทรวงวัฒนธรรมนี่แหละท่านประธานครับ ใช้ไก่เข้ามามีบทบาท
มาทำอะไรครับ
ไก่เกลี่ย คิดได้ยังไงท่านประธาน แล้วอย่างที่ท่านบรรนมบอกว่าจะให้กระทรวงมูเตลูมามีบทบาททำป้ายเนี่ยไม่ได้ผลหรอกครับเพราะผมเนี่ย พึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้มานานมากแล้วท่านประธาน เคยบูชาป้ายหนึ่งไปติดไว้ที่บ้าน บ้านนี้อยู่แล้วรวยครับท่านประธาน
แล้วเป็นไงอยู่แล้วรวยไหมครับ
ตอนนี้ธนาคารยึดไปแล้วท่านประธานครับ
แล้วป้ายอยู่ไหนอะครับ
ป้ายก็อยู่ด้วยครับเอาไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับต้องนำเสนออะไรที่มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้อย่าเล่นไสยศาสตร์อย่าเล่นอะไรกันมากมายขนาดนี้เลยครับแล้วก็ฝากไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ขอให้ดำรงไว้อย่างน้อยก็ต้องมีคุณธรรมในหัวใจ คนที่เป็นลูกหนี้ก็อย่าไปจ้อง จะเบี้ยวเจ้าหนี้ แล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็อย่าโหดอย่าไปทุบอย่าไปทำร้าย ตอนที่เรารู้จักกันยืมเงินกัน เราก็รู้จักกันยืมเงินกันแต่ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเป็นยังไง ก็อยากจะฝากไว้ว่าท้ายที่สุดก็ต้องอ่านคนให้ขาดเพราะว่า เขาบอกว่ากระจก ส่องได้แค่สังขาร แต่ไม่สามารถส่องสันดานของคนได้ ฝากไว้ครับท่านประธานครับ
ทำไมเขาอยู่กันได้ครับ
เพราะไม่มีใครให้ยืม
สภาทอล์ค